นเดนเสมเือกวเสือวเสืตาสตาเสบากะตาสูตาสอยตัวลสีผู้ขั้วเนาะเตนาบากะเลออาตาแก้มหมูแก้ป่าแก้โพแก้ลีเนาะอืมดิี่ตาเลเปิแก้หมูเนาะแก้มัแก้ปาเกลียเนี่นี่นะแก้ปลาเลออุลเลยาเนี่ยตาสตาสอเลุทธศาสนาทสูวดดาปะกอเล

อาก็รคตอุตสอรอต่ถึตบบาเลขคัลแกเตาอุตาสเลคัลกเกตาอากต่เคเนาะก็ตเคอันนี้เหรอโพนี่เนาะพมพควาเรมามาึต่เชี้ดนาโตาคันนี้ึงลบ่ามาถึงเกอ่ามาึเลเลนตบบาบาทบามาบา กรอกรอบอะเลขาแหละเกตาลอุดลเือาแะกตาอ่ากูตากตาตบบาบาตเออตาซอตาไดบุไดบะพู้นอยมาถึงเยะ้วามาถึเยอะตาข้นตบะอันนนี่ปะเกมูเกปะเนี่ยอันั้นที่ดาแวต่ำมาดาเว่ ตาบตาอุลุศุลสะตาหนโกโว้ยละดินี่อันนี้ค่ะขีคาดคาเน่งูม,มาตาขี้แล้คาละและเกแล้คาละละบะแล้คาละเกตาบุตาบาอันนี้เมื่อโพมึมาเมื่อโพความมาน,น้อเมื่อโพมึงโพความมาแล้คาละเรทุจุเน่แกล อืมนอทุจู้เหน่เกลแลคัละละบะแลคันละละเกลลคันละคกอดเกตตาตาชีตาเกลตาเซตาบะเราชเวลาตาเกตาบะเลตามาบุมาบะนะไม่มาเกดีเกโดทุจู้เนเกล้ซูแเล้เหน่เกลเนียละเกล้ะบาละเกตตาบุตาบาตาเกตาบะมือโพมือมาพกความมา နဲ့ဗ <íamos> <ap ad> <English> ာဗ <hi> လေ um ာနဲ့ငုပပနဲ့တူမတာခဲဝရလဲပါငာဒီသာတမူတာကျဲအော်ကောမူအော်ကျဲဒီလက်ချန်လက်နဲ့တမေဖို့မှာဖော့ခီဘော့အင်းစညာလက်ထုတ်ခေးပါအထမဟာဖိုးဖိုးမြို့ဖိုးความมาဖော့ခီပါအင်းဘောညာမือလို့ဘုံဘောပါလာခဲမောဂျာမူပါလဲအကဲဒီကဲဒေါ်ดอခဲတာတူမာမือလို့ โพมที่โพควาที่วันนี้คือได้ใจดอกอันนี้เนาะอันนี้ตามมาเล่วรีกเต่อเวลาเล่อเลื่อมือเลื่อบ่ามือบุ๋มมาก็เนี่ยๆเกราะตาเออมือเมอมาตากีอ๋อเนาะเนาะมือบุมาตากีอันนี้ตอนนี้เสอจ่าได้จ่าตอนนี้อ่า เห้เราตัดมาโลมาโดเห้เราตัดสิข้อสัญญาเราช่วด่าเลยป่าแก่อหมู่แกป่าก็กันนี่เมืินเลือกพนี่ยสัญญาตาตัดมาโลมาโดแกปลาเลือดตัดสิข้อสัญญาโอแกปลาเลือดคือเลือดชาตัดมาโลมาโดเนาะเนาะตัดมาโลมาโดเลยตอนแรกเงินหนัก เนต่เดโพคือตอนนะมือพเมารูัดเลตอนแกเมือโพอาสิกสิญาหิลาดิเลจ่าเลเลกเกลเลกบะเลกชีกเลอกเกลก็โดทหอบลอมมาโลดตดตตอตตอตือเลิกลเลิกเจชีระเลเดมโปาในเดพิมาตานึกก็ปลรเกนีลอต่มารู้ตัดเขนิ่เลิกกลเลิจดอ เนาะไม่ดูเลือดสีเลือดคอเนี่ยแต่เลือดจะอาจจะแบบไม่ดูตอต่อแลตยๆต่อสุมาตยมตอนปลายตอนเริ่มอุดงสุสาวรนี่ขาดเทอมบบตอตอนนี้แหละไม่เหมือนเลือดรัดทบานหรือกุญแกา็จะเจ๊เนาะไม่เหมือนเลือดอากาท่อเลือดอีกมาลดเลือดอ,อีกจะโชวนู่นนี่ด้วยาดเทอมเนี่ยต้องมีตจาจ่าจ่นอกจากคาดเทอมด้่ยเนาะ ข่าตาโอตาอ้อดอเลาะก่อตาอ้วนหลอเลาะก่อหลอหลอมีหล่อแง่หลอเลาะก่อตาเสว่เสว่วค้นทอคึ้นล่อทุนต่ลาแต่ลาเนี่เมื่อจีนิตเลือดดอสี่เนี่ยแต่ได้ได้โพนี่โพมือเหมยอพอควานี่กูเจ็ดเซีเนาะทุบาด้บอกงูป่านี่เด้อคือคุณนี่เราเกิดเปิดเราบับเราทุนนี่อ่อนนี่อ่อนช่อยอ๋อน้าจีน่าโจมุสตาตัวมุสตาอ๋อ ເມດະທີຊິບໍ່ທີມື້ເລົ່າໂພອໍນິເອົາບາດດະນິມາລົມມາໂດດຍິບາຕາສີຄໍສິນຍາໂພລີລາມິນນັບເປດດມສຍາດໂລພດກູມປສຸຄູສາຄພລບນນອດນີສຍມປຊຈຮລກ ুই ລກະລູພດເລດດຕາອອລດອ เมื ata, ่อกลัวเมื่อเจอื้ด้วยคุณหมอด้วยสก็บานั่นเนาะเพื่ออมมืออัใจดอกเมื่อกลัวเจแล้วมือปากคือตัวเกเลิกก็เหนียตับาดตัวบาดตัวสีดตวโชตัวปอนี่ตัวเมตตาจิตตวเมตตาบ่บ่เนาะตัวเจะอันนี้โพลีไม่สี่หัวขนเนี่ยหรือเกตาเล่แต่ได้บาตอกเหล่าเนาะแกผู้แกลีนกับเมื่อเนกลัวเจแล้วมือปากคือเลิกก็นีแล้วก็เปิรอนนี่ไม่เมื่อไวไม่ต้องบาดกีบาดร้เน อันนี้เนี่ยตัดได้บานเต่ต่อด้ะนเมื่อจะโพลเมสิญาขันนี่ตามาลมาโเซลิมาลมาโดดเมลตัสิญามลเอเดตัสิ้อสิญาตัดพิตมาโตตัโอันนี้เนะอันนี้เดกค่ะอันนี้เซอร์ค่ะเด็กค่ะนะลุยคะเะนี่เรชอบเรตัชตากเรอุเดดตเก็ทอดเทลนอุเดอุลนเดตุล เาอาถอด้อนเดนอนหล่อหนะอันนี้อารดูอารมดุอันนี้นี่ดินยาดินไม่มีเลือดคีลเลอรปลีนี่มูปาน่ปกอบเตะดาไม่มีเลือดจดเตะเนาะาะแตะกีตะกิเลือดจดเตะกึเิยอกึ่งนี่อัดเตะดาคุยพมุโพควาอัดถอดอเดิอนหล่อหนาดินาไม่แต่เลือดดเดียรัคู่ครอง ข้ามอยากรดาเลืออีกมูเก็ปาเลือานแต่ทอดด้ยอนหล่อามยาตาตอบกับล่อพระมือกับโตดูนากาะเลยพูคว้ากับโตดูนากาะเลยก็ตอบกับหล่อพระมปานีบาสิยาเด้อพมือพคว้านี่ก็โตดูนากาลยบาตะกิหมูตกปาเด้อหมูเอโตดูปาร์การเนี่ยอ๋โตดูมอจาจิมือซาอูเนี่ออมมชมือดิเลจัลละกตเกเนาป่ารกาเนี่ยมา อันนีพ่อหมูเดปุษาหมูป่าพ่อคว้าเดอปุษาหมูป่าหมูป่นี่กว่าเวลาจะเออเ่ร่หมะมาซาดิเนสเกะเว่าหมูป่มาซาดิหล่อตาหูตาแกกลือบาดตาบาดมาใช่มืออันนี้เาเดือโดูแลสากยอเดอบาดอุเดือตาอุอุเดือตาออนนี้ตาชีตากลือเดทุดทีอตอกแตอกแขนเนี่ยเดือฮักคุณเนี่ยเป็นหรอหมป่าที่สัญาบาอูเก๋ชอบอะไร ที่เจ้าอุดิแท้ติดตอเตมือเตพระแล้มือลอพระอันนี้านี่านกแก้มหมูแกปานี่คือเนาะขมนย่คืยโพคือโพหมูโพกว่าอันนอาตาชีตาเกลืแล้วแต่ก็ต้องถอดด้วยถอดหล่อเ้ด้วยดูหล่อเดอ่สถาบานครอบรัวลิอชี้กเลยุบกัดตือันนี้เนี่ยหมูปาบาสิญญาล้แก้มหมูแกปานเออโพลีก็ถอดด้วยถอดหล่อถก่ะเราปาบาสิา อันนี้นี่เกมูเกปาอันนี้คมยาวลาเลยตาอีชชวยกว่าเชวยละจะเจอบัคาเลมูลปานีเจคุณยากอลิอ่ะเกตอ่อมีปาปราเซลีไม่ทอดด้วยทอดหลบหรออันนเด้ออาตาสุซาเนบักคือเราต้องดูจิเจจ่าเจจ่าเนี่ยเราชอบด่าดอนเลยตาที่ตาเกรตปลาเรปอุด้วเือลอวินิ เห็นเราต่คือตาโคแล้วก็มอบทรัพย์สมบัติเลือกคือเห็นเราตาเราแต่เลี้เปิดตาเราตาคือตาโคออุจจารพผูหมีอเบกขลอพู้ข้าวอเบกขละอายุเฉยกว่าเฉยเสด็เสดเลยจ้ละเราพระเห็นเราไว้ได้บาเมอุดเห็นอุดโพนสวัสสะเห็นเราปารจเจเห็นเราจาัิเจ มีเหตลดเปดซอสๆมีกาเวลาเสือดมอหรืเสือดมอหอันนี้ปานียลุชวยแต่เวลายุติธรรมเวลาคือผู้เปิดงานเลยบ่ายละค้เลยนอกจากเหตลาอจาจะขนาดอุดาเวตุการตุการลยก็กว่าเลก็อีเชกว่าช่วยเวลาเสือดเสียจ้าละจัอันนี้โมปานีเหตลอโนอันนี้ตนั้าที่โมปาเนียลกพีหน่อยพอยน่อยเลียตาอากา น <Workers>, uh, so ั่นก็ตาหูตาคอก็เดอสุบาซาบาเลอโปลินิอิชเากว่าเฉยก็มูปาเจลเชอบดาเลสุปลาซาปราคาอ่สุบปลาซาปลาคาเมลรอพี่ประเด้ซาเม่ลอพี่มัโคุซาเม่ลอปลาบ่เดอที่ว่าโพลีเม่โพลีเอ่อโพหมูโพกวาอิชเากว่าเฉย น่ดูลดาลาลาลแกล,แก,ล,แบบลก,ก็น่ดีเนี้ยก็แล้ละนะก็คือนี่เตอศร้าเนื่อเลบอันนี้เนี่ยเลกอแบบัแก้มูป่าอ่าแคเร่กาเบจเลกแบแก้โพเกลีเดขาขม่แก้โพมูโพควารารม่มปพะก็บ,บา่าปฏิบัติต่อปะบาา่าอากาอีช่วยกว่าช่วยเรยบประมูป่าดีหรอตัอดีมีนีมูปา่ปา,ลปลาลัวบาลี bà cookie yard. Ba lu cookie mopalo. Lu mopalo bra, baba lu cookie. Ta lu canh nỉ. Come in yard, leta, eche quacher, no. Ta eche quacher, tao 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 Ta tao chơi quá chơi, ta tao ta tao ta tao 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 chơi tao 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 ตื้อโพลีเหลือเจ้าบามาดาเวอดาเวลามาดาเวอดานี่เหลือมาดะเกมาดะกอมาดะซิบาเลอคันนี้อะนี่หมู่ปานี่เต็ดๆเนี่ยตานหมู่มัวเจ้าโพลีเหลือแล้วเจ้าเหลือละซะเมื่อกี้เนี่ยมีเสียไม่บาดนี่นี่เหลือซะอันนี้มันจะบ่แม่ตานน่ะเลยบ่เกโพเกเลยบะเหลือเหลือนี่เสียบุล่ะจ้ะเหลือละทางกานี่มันแม่ตาพิธธรรมใช่เต่าตอออในเหลือละสุรุษะดิเจ้ามักอ่าตะปูตาเตะ นะเตตตามื้อเตตตาเกอะก็เนาะก็ดอเตตาหูตาเกแล้วการปะพฤติปฏิบัติหรือว่าผู้ปฏิบัติมาตาเล่เกแค่ปะพฤติปฏิบัติอุทุศีอุทุธรรมอุทุตาเกตาบะอันนี้ดิสอกเกตาลุมุลุปะย่อดิสอกวะเกตุเกซอกกันนี่บอกว่าผู้เก็บพิกเกมาหมู่ป่าดะทุกดูปะพฤติปฏิบัติมาตาเกมารับมะบามะบูมาบาเตสุตาบุตาบาระมุทุกข์ลุอันนี้เกตาลุอย่างนี้นะลุ อโมปะตบัสุอุสะอุเบะบายโสะอุระเปกขวะนันนี่นี่อาเกตาลืมลืปล่าแต่ชื่อกตตโอเปเกตโจมาจอันนี้ตาลืเนาะอันี้ป็นนที่ตรปเกพุ่กว่าก็กับพะหรอี้ขขันนี่ตจึมาจแล้ตพีตามาไมเซมบตามาเลยขะหรอเดอะปะมาพะเดอมาน่ะมา

အတ္တမရဝဲလအကဲထာဝဒဝဲလတမ္မာခိုင်ကဲထာလောအတ္တကုနုကုပ္ပေဒတ်ချွတ်ခလေဒဝဲနေမင်းဒီစဲဒ်ဘာမီရကဲကောလာဒတမုံမေဆောလပိုလလင်းနီချာကွာကွယတ်တမေလောပကခောလာဇီလာတားဟိအီချဲကွာချွဲကဲတမေပါနော်အမနီပါစတ်ဦးတဲတဲနေတဲ့တကဲဖိုကဲလီဒဝဲလဲ့ထရကုနဝဲလဲ့ကုစွတ်ထော့လဲ့ကုမာတော့ကဲအန်နီနော်အန်နီဘိုင်းချွဲကွာချွဲကဲမရှိမပါနော် อาศัจา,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 าได้จันระนเพแกพกลีนี่เพือบสืบทอดวงตระกูลนี่เลยจ้าละเรอคือเรียเรกคอบเน่าเลียกบาเล่ออดูดอทอทอนีปวดัตปัจจิโอุดรดาจิตตะเปิกเกลนี่แนนเราเจอาจิตอตะเบิกเกลต้อมีเนื้อมหากแกพวกมุกควาเดมปาเนียอุกุตะกุตตมีสาเกล่อมีปวดศัตมีปวดรนี่โปลีเดอมหาอุมหากรมหาลอหอดจ้าหอเดะ มาแก่ดาวตาเราอุลเราอันนี้เนี่ยกบทจีะตักบารบบมาดิเลเยละมลอะไรปุ๊บป่มีโปสจัู้มีโปสทออันีหากูหาอก็ได้อันนี้เนาะลจาทจาเนี่ยนานเรอแก้โผลแก้ลีแก้พมแก้โผล่กวาป้ากูปเพื่อปฏิบัติเลยจละเลอะอะกีอ่าเลอะอะกีก็มันอย่ละ มาภาษาีมาภาษาบะมาตาดูอทอทอมาตาเระาบะเมเลอกาตาอุเดตาจิตปตาปบกเล่น่จีตาเกเก็มีงยาดูทอทอนี้ยมปามามอีพอดเลกิดมาดะระทด้เากะาเนี่ยดกอมอีละอุลอลอุมอีละดบนอดูตอทออสู้เน่ปะเาทอเทอนี่ အနီနာနေအနီလူကြကြဇေကြတဲ့ကြနေငိုပာနေကော ው ဒပာနေတူဥလေပပပပပစီဒေါနေတဲ့မြေချပါတို့ထဘို့ချစ်ပါငိုခေါဒင်းနည်းတော့ညီဇာတဲနေမဲ့ကလော်ပီခူကလော်ပလာမဲ့မီကလော်ပီခူကလော်ပလာစမဲ့ကလော်ပီခူမီလော်ပလာဘလတော့မဒါလည်းကဲမှုကပာနေတေစာဘာနောမြညီဇာတဲနေ เดล๋บุอีเขาก็ดินาบุมาบากีมาบากีบลิปปมาบุมาบากะก็ล้ละนะสตาบุสตาบ้าสตาเกตาบมุปาอันนีมุปาตาสัลอันนี้บาคเลตาสิโกสิ she, she, ω, ่าต่เลือกมุขป้นีคือทอคือลอมีเต้นมีเดิลือดิเชบปาทุสกรเวดาดีซอเลเปดมันเนีฮักขุดฮักขุดด บิญัยนะเตฮกุนิเคลเลือนในโลกในจักรวาลเนี่ยในโลกนี้มะแกญะลิบอเนี่ยมีปากกามีดินสอลิควิดลิบอนี่มาหยอดนุขุดบิญัยนี่น่ะท้องฟ้าเขลือเขจินี่มะแกญะลิบเกลิบปุกระดานนี่มาหยอดทีเขลือเขจิกว่าทีเนี่ยมหาสมุห์อเมธทีทีหัวนิดที วิทยาก็มีก็จานนี่นะมาแก่ห่างานหนึ่งแหละมาแก่อ่ากาลิโบอทินิไวปสีกัลมุภาบิปูเนตัตลุ่ยไปนะจะหลุดนี้ไปอันเนี่ยนะคอมยอดโดดบ่เนี่ยจุนี้ดาอ่าแต่หลุดที่เชไปอันนี้คอมยอดหมอดนี่อันนี้นี่จะบ่แก่ตาเลอแต่ สินานะเตเนาะอะเตสิกิเสโกเออเลดาชิกะต่อตะนิญัยมิตถึงแม่ว่าเด้อกะหมู่บุญนี้เด้อปุคลิไงปุคลิละละคนนี้ลีถึงบ่าหน่อมิเตเตนะอุตุปาฐะโบโนหมู่ปานิหลุบาณีสปามีปาปรานะปิปุโสมาลอโพลีเด้หมู่เนี่ยหลุบาณีบาบละเนหลุบาละมุละคุ

แกย้นลตบุคคตบาคุเนีไม่รศาสนาเตด้แกพระอรหันต์พระดูลกาลแกถูกแกจวลดลนมบุทูบาจ้อสาลาเสียชีวิตเตสลาชีวิตเสด้านนัน่ตาจูตาน้าเนี่เพื่อพระเจ้ามาวะดาษบุแต่แต่เนี่มุนมึนปเนีกพระเจ้าลบเดิอเนาะบานานเนเสียสลาเพื่อลนมุงปาสิลสลาบุไม่มีเสียสาลาแล้พระเจ้ามาสีลาจัเนดจ အာတာရိတရေဒေပု့ကွာဘဗန်စိညာဘာနေအနိနိတုမီပါတဲမုမေခိုပပာမေဝါမေဘုခုဘာမုလေညာမုဒဲနမဘုဒါခိုတကုလောနိနိမေတုမာဥနာစနမုပနိအနိနိမဘုဒါချက်ကန်နိမဘုဒါတို့ထောပါအာကေတတဲဘတ်ဒုနိဥဝနေနမာစီမာစီတာမဥနာစံမုပနိအာကေတတဲဘတ်ဒုကုတုတုဒ ห้ามสหังนิพานเนี่ยตีนนี่คือตอกอุลเราเนี่ยอาจโจอเนีด้ลักกโว่ะโถโทก็โทก็กโกลัดเจก่อนอันนี้เนาะอนนี้ไม่มัมเกปเนอ้กตาบุตาบามุดจิมุนาอันนี้เนะถึงบนี่เนะมูปานีแกพระอรหันต์ในบ้านได้ไหมแกกทุแกจวัเล่เดลนหนเ นี่ตะเกมูเปปามูปาลูกปดิลเลจเลยเด็กคมาพกยาิดนี่ตบไปท่าแตชาทอเป็นหมุลลามโพชิดลอมืรกะนนี่ชาเตนูปานีชาเนออทอกุดทบเปมุกคนอีกดอกกุลาบถดีสดีดิลเลจเลยชาพลุดอกกุดโพดอกุละอาทุตดีสดาดบีบะลารบนี่ก็ปอดดิเจเนี่ တော့ပြရင်ငါကမိမိတန်တတ်တဲ့လုံနာခေါမ် छाप ချီအားလည်းနဲ့တည်ဒီဆော့လာနေပါလာဦးပြဘေးလည်းနဲ့တည်ဒီဆော့မှုလေးပါဒီကမှာမစားဒီနေတကပေါ်နေတာပိုဟွာဂါချီနဲ့ကွချွဲမောပန်နေတည်ဒီဆော့ဒီဆော့မောပတ်ကွချွဲပါဒီပါဒီလက်ချန်လည်းတပွဲဆော့ဒီပါအန္နမစားဒီနေညဒီခါနေအနိဘဘာနောဘာဘာဟီဘာပေါ်ရေးတကတော มูซบลามนาปาซีบลัปาเล่วันนี้ถึงแม้ว่าเลือสลีโตดูเปลาเลยวะซาลปีุลปลายีอาตาโซตาซออาตาปีตามาตามาล่อตาปูตาเตอูเลโพหนโพกวาอาสวสะนอบาเยมาพ่อเง่ปากอาจจลอกก็คงดี อันนี้บา,ารคาเลาต้าแก้บหมูเก,ก็ปลา